อาหารเช้าฝรั่งน้อยขอ สเต็ก นะขนมปัง ไข่
Mickey sound.
เนี่ยเอามาใส่อย่างนี้ลูกมิกกี้ซอสใส่ไม่ได้เพราะว่าสเต็กเค็มแล้วลูก ยะอบเลยฝรั่งน้อยทำเองอาหารเช้าเช้านี้ ตื่นแล้วตื่นแล้วนะคะตื่นจนครึ่งวัน โอ้โห นี่เลย ตกใจป๊าป๊ามาแอบกด
Ja, ich liebe
<laughs> ป๊าป๊ามาแอบกดดำกลับนะคะ ตัวดูดให้ตกใจหัน จะร้องไห้
Oh, that's the bun over there.
ป๊าป๊าตกทำให้น้องไอซ์ตกใจเลย นะ
I'm bun.
เออ
What
นี่นะคะเดี๋ยวใส่โอ้ยโอ้ย น้องไอซ์ไม่มาช่วยป๊าป๊า พังเลย มือเดียวจับกล้องมือหนึ่งนะคะ นี่ น้องไอซ์เสร็จแล้วลูก เสร็จแล้ว อาหารเช้าฝรั่งน้อยวันนี้กับนม นะจะเช้าได้ไงอาหารเที่ยงแล้วเนี่ยเพิ่งตื่นเจอยาแก้แพ้ครึ่งเม็ดนะ โอเค ฝรั่งน้อยครับ น้องไอซ์ได้แล้วลูก
Oh, ik heb gewoon 3 uur gewerkt en dan jouw vakantie te doen.
เร็ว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 